สรุปข่าวเด่นในสัปดาห์นี้ นครไทจงเชิญชวนแรงงานข้ามชาติในเขตภาคกลาง เจ็ด มณฑลเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาประเภทบอล สิบแปด ตุลาคมนี้ ตั้งกลุ่มโพสต์โฆษณาหาคู่แต่งงานข้ามพรมแดนหากสำนักงานตม.ไต้หวันจับได้จะโดนลงโทษ รัฐบาลไต้หวันส่งเสริมกลยุทธ์การดูแลสุขภาพช่องปาก หก ปีที่ผ่านมา ความชุกของโรคฟันผุในเด็กลดลง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เริ่ม สิบเจ็ด กันยายน หน้ากากอนามัยทางการแพทย์แบรนด์ที่ผลิตในไต้หวันจะต้องประทับตา เอ็ม ดี และ Make in Taiwan ทุกชิ้น สวัสดีค่ะ เชิญรับชมข่าว เอ็น ไอ เอ วันนี้ก็จะมีกิจกรรมเพื่อสุขภาพเกี่ยวกับการแข่งขันกีฬาประเภทบอลสำหรับแรงงานข้ามชาติในเขตภาคกลางของไต้หวันประจำปี สองพันยี่สิบ มาฝากแรงงานข้ามชาติที่ทำงานอยู่ในไต้หวัน สำหรับการแข่งขันจะเริ่มขึ้นในวันที่ สิบแปด ตุลาคม ทางสำนักงานแรงงานนครไทจงจึงขอเชิญชวนแรงงานข้ามชาติในเขตพื้นที่มณฑลจางฮวา หนานโถ เมียวลี่ หยินหลิง และมณฑลจาอี้มาลงทะเบียนเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ โดยการแข่งขันจะจัดขึ้นที่สนามฟุตบอลเฉาหมาและศูนย์กีฬาเฉาหมาที่นครไทจง ประเภทการแข่งขันประกอบไปด้วยฟุตบอล บาสเกตบอล และแบดมินตัน ส่วนเงินรางวัลในปีนี้จะสูงถึง หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันสี่ร้อย เหรียญไต้หวัน ถือว่าเยอะพอสมควร อย่าพลาดโอกาสดีๆแบบนี้นะคะ ส่วนรายละเอียดสามารถติดตามสอบถามได้ที่ตามเบอร์โทรบนหน้าจอนี้ ทีมปฏิบัติการพิเศษนครเกาสงกองอำนวยการเขตภาคใต้และสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองไต้หวัน ได้พบว่ามีหญิงชาวเกาสงคนหนึ่งแซ่หวังตั้งชมรมหาคู่แต่งงานบน เฟซบุ๊ก ในปี สองพันสิบเก้า ได้โพสต์โฆษณาหาคู่แต่งงานกับหญิงชาวต่างชาติ เจ้าหน้าที่และทีมปฏิบัติการพิเศษในนครเกาสงจึงเข้าตรวจสอบพบว่าหญิงแซ่หวังดังกล่าวเป็นคู่สมรสชาวเวียดนามที่แปลงสัญชาติเป็นชาวไต้หวันแล้วเธอได้โพสต์โฆษณาหาคู่ในการแต่งงานข้ามพรมแดนอย่างผิดกฎหมายถึง หกสิบเอ็ด รายการ ซึ่งเธอก็ได้ถูกลงโทษจากหลักฐานทั้งหมดที่เจ้าหน้าที่รวบรวมมาได้ เจ้าหน้าที่ทีมปฏิบัติการนครเกาสงจึงประกาศเตือนประชาชนไม่ให้ละเมิดกฎหมาย หรือเผยแพร่โพสต์ภาพถ่ายโฆษณาหาคู่แต่งงานบนอินเทอร์เน็ต จะถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย ดังนั้นพี่น้องชาวไทยเราก็ควรระมัดระวังกันด้วยนะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมข่าว เรากลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ